เอาครับวันนี้ผมจะมารีวิวนี่ 6601 Daban Astray Red Flame Kai ครับ ก็เป็นงานก๊อปงานก๊อปจีน ค่าย Daban ครับ ก็ ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นนี้ artwork แอสซีถือดาบคู่2อันแล้วก็มี armor unit อยู่ด้านหลังโอเค ด้านข้างกล่องก็จะเป็น เหมือนหน้ากล่องฮะ แค่ เนี้ย แค่ขยายให้มันเล็กลง ก็ส่วนด้านข้างกล่อง ก็จะมีท่า action นะในกล่องจะมีนี่ ตามภาพเขาเลยตามเขาโฆษณาไว้เลย นี่คือด้านหน้านี่คือด้านหลังตาม step อีกด้านข้างนะด้านข้างก็ นี่คือการ action ต่างๆของตัวนี้นะ นี่ในขาจะมี action base เอามาค้ำ นี่ไออาวุธสารพัดประโยชน์เป็นดาบเป็นธนู ได้ ก็ประมาณนั้นครับแล้วก็ใส่เป็น backpack ได้ด้วย นี่คือข้างๆกล่องก็ส่วนด้านนี้ก็เหมือนกันเลย ไปดูข้างในของ ตัวกล่องเลยนะครับมาเริ่มเอาละครับ มาเริ่มที่ตัวหุ่นก่อนเลย ก็ตัวหุ่นเป็น งานสเกล1:100นะ ก็ ขนาดก็ประมาณนี้ พอๆกับ Strike Freedom เลย น่าจะตัวสูงกว่านิดนึง ก็เริ่มที่จุดขยับไปเลยครับจุดขยับส่วนหัวก่อนเลย หัว น่าจะหมุนได้360องศานะ ก็ ก้มได้สุด ไม่ได้ประมาณนี้ เอียงคอได้สุดจึ๊บจึ๊บ ตาม step ต่อไปก็ส่วนแขนครับส่วนแขนหมุนได้360องศาเลย ส่วนไหล่ ขยับได้ปรับระดับได้ นี่ ปึ๊บ อิสระสุดๆส่วนแขนครับ หมุนได้นี่ แขน งอได้3 step ส่วนแขนน่าจะขยับได้อีกตรงนี้ ตรงส่วนนี้ขยับได้อีกครับ ครับ ครับ เป็นรูปวงกลมเลย <laughs> ขยับได้เวอร์มาก ส่วนมือนะ นี่ ขยับได้ ตัวนี้มันจะเป็น3นิ้วติดกันนะแล้วก็ตัวนี้ก็ขยับได้ด้วย ก็แขนทั้งสองข้างเหมือนกันเลยฮะ ก็ข้อเสียตัวนี้เลยคือตัวนี้ ข้อเสียตัวนี้เลยคือส่วนฝ่ามือนี่ มันเดือยตรงนี้มันบางมากเลยตรงข้อต่อ ตรงข้อต่อมันจะโคตรบางเลยก็ผมทำหักไปแล้วนะ กับตรงนี้ตรงเชื่อมต่อกับฝ่ามืออีกด้านหนึ่งมันจะบางมาก ต่อไปแล้วหักเลยของผมก็ ข้อเสียของงานจีนก็อย่างนี้พลาสติกจะบางๆหน่อย จึงเป็นสาเหตุที่อีกแขนข้างหนึ่งคือ นี่ หักแล้ว ขยับไม่ได้นะผมกาวติดกันสนิทเลย ส่วนตัวนี้ก็ เอากาวติดโทรศัพท์มาติด ไว้ให้มันพอขยับได้ ซึ่งมันดูเถอะทุเรศมาก <laughs> ก็มาส่วนที่ต่อไปส่วนลำตัว ลำตัวก็ ขยับได้เอียงซ้ายเอียงขวานะครับ ก้ม เงยสุด นี่ก้มได้ขนาดนี้เลย ส่วน นี่เปิดคอกพิทได้ด้วย เปิดคอกพิทก็ กลับหลังนิดนึง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บด้านในก็จะมีคนขับอยู่นะ ปิดไว้โอเค ส่วนด้านหลังครับ ด้านหลังก็ จะมี รายละเอียดประมาณนี้นะ ในกล้องอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับก็กล้องผมกล้องโทรศัพท์นะ นี่ตรงส่วนนี้ก็จะมีกิมมิครายละเอียดนิดนึงเป็นพวกท่ออะไร ใครว่างๆก็เอาสีมาป้ายได้นะนี่เป็นสายเป็นท่อ ก็นี่ส่วนนี้ ถ้าใครมีไฟ unit ก็เอามาใส่ได้มั้ง แต่ผมไม่มีนะก็เอาไว้นี่ก่อน เอาไว้ลองพวกดาบอะไร โอเคมาส่วนข้างล่างส่วนกระโปรงครับกระโปรงก็ ขยับไปทุกจุดนะ ได้หมดเลย ปึ๊บแต่ว่าจุดขยับจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะมันอันเล็ก ส่วนนี้ก็ขยับได้นะครับ หมุนได้ เอียงได้เลย ด้านหลังก็ขยับได้ มี ทรงมีเส้นมีลายอะไรเยอะเลย ส่วนขาครับ ส่วนขาก็ จะมีกิมมิคเยอะหน่อย ขาขยับได้ นี่ขยับปุ๊บส่วนนี้จะขยับด้วย มีส่วนนี้ด้วย ส่วนตัวนี้ก็จะขยับปุ๊บ นี่ step แรก1 step 2นะครับ ปึ๊บ ด้านในขาจะมีโช้คด้วยนะตรงโช้คส่วนตรงนี้ที่จริงมันจะเป็นสีแดงนะผมเอาสีเงินป้าย และส่วนตรงนี้ จะบอกข้อเตือนหน่อย อย่าเอาสีเงินป้ายครับ เพราะ ข้างนี้ผมก็ทำเหมือนกัน สรุปคือส่วนตัวนี้อีกข้างหนึ่งผมหักนะผมก็เลยเอาแผงสีเงินมา ติดเอา แล้วก็เรา ก็สำหรับใครที่อยากเอาสีเงินป้ายนะแล้วมันมีทินเนอร์สูงก็ ไม่แนะนำให้เอาสีเงินป้ายนะครับ มันมีสิทธิ์ที่จะหักได้ของผมข้างนี้หักไปแล้ว ก็ใครจะทำก็แล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมเลยครับโอเค ส่วนฝ่าเท้านะ นี่ขยับได้ เอียงซ้ายเอียงขวา ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ก้มหน้าก้มหลัง เท้าแข็งๆนะฮะไม่มีอะไรเฮ้ยเดี๋ยวก่อน เท้าขยับได้นี่ ใช่ไหม ไม่เท้าแข็งๆเลยเป็นชิ้นสองชิ้นประกบกันนี่ขยับได้อย่างนี้ โอเค ซ้ายขวาซ้ายขวาดิ้งดิ้งดอกเลยดอก ก็ รีวิวตัวหุ่นก็มีแค่นี้นะครับไปดูอาวุธเสริม ในกล่องเลย มาเริ่มต้นด้วยชิ้นแรกฮะดาบคาตานะ คาตานะก็ จะมีให้มาสองเล่มนะ ก็ ส่วนดาบของคาตานะก็ เป็นสีเงินชุบมาเลย สีสวยนะ แต่ก็น่าจะมีจุดตำหนินิดนึง ก็ มีจุดเล็กๆน้อยๆนะเช่น นี่ยังมีโอ้ยกล้องไม่โฟกัสอีกแล้ว แต่ก็ มันจะมีถึงจะเป็นสีพ่นชุบมานะมันก็จะมีจุดๆเล็กๆน้อยๆตรง มุมขอบดาบนี่แต่คงไม่มีใครมาดูหรอก ขนาดกล้องยังสะท้อนเลยแสงเลย ก็สวยนะผมชอบมากเลย ส่วนตัวนี้โกงดาบ ก็จะเป็นสีชุบมานะ ทั้งสองแบบทั้งสองด้านเลยโกงดาบกับปลายดาบ ส่วนโกงดาบจะมีให้มาเปลี่ยนนะครับนี่ จะมีแบบไม่ชุบกับแบบชุบนะผมเลือกใช้แบบชุบ มีส่วนนี้เอามาเปลี่ยนก็ได้กับตรงนี้ ลูกเล่นวิธีการเล่นก็เอามาติดกับฝ่ามือของตัวหุ่นนะ กับ ผิดด้านนี่หว่า <laughs> กับตัวนี้ สามารถติดกับตัวนี้ได้ นี่เอามาติดกับตรงน่องขานะครับ แล้วก็ติดไป ก็จะเป็น หุ่นใส่ดาบ สะพายขาเท่ๆโอเค ก็ดาบทั้งสองเล่มสามารถใส่ได้เลยนะครับ ใส่ทั้งสองข้างเลยโอเค ไปดูที่ชิ้นต่อไปเลยดีกว่านะครับ ครับมาส่วนที่tactical arm นะผมไปเปิดคู่มือดูมาแล้ว มันเรียกว่าtactical arm หรือ technic arm อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ก็ มาดูเลย ก็รูปแบบแรกนะเป็นรูปแบบดาบยักษ์ ก็หุ่นไม่สามารถถือได้ด้วยตัวเองนะต้องใช้ action base ครับ action base ครับซึ่งในกล่องก็จะแถม action base มาด้วย ไม่ได้เอามาใส่ตัวหุ่นให้ค้ำยืนนะเอามาค้ำดาบ แต่ก็เอามาค้ำหุ่นยืนได้ อยู่แล้วมั้ง แต่ไม่มีที่วางนี่หว่ามีอยู่โอเค ไป ก็ลูกเล่นของตัวนี้ก็คือดาบครับ ใช่มันคือดาบใหญ่ ขนาดก็ใหญ่มาก ใหญ่กว่าตัวหุ่นอีก นี่ ก็ technical arm ก็จะมีลูกเล่นอยู่3รูปแบบนะมี เอามาติดกับbackpack กับ backpack ก็มี2รูปแบบคือ แบบนี้ ก็จะใหญ่ขึ้นนะเดี๋ยวผมติดให้ดู ก็วิธีติดก็ ถอดส่วนนี้ออกมานะนี่มันจะมีให้เปลี่ยน2แบบ นี่คือแบบที่ติดแบบแรกนะ เป็นแบบ ก็น่าจะอะไรสักอย่างน่าจะ Delta Alpha Form อะไรของมันเนี่ยแหละ ซึ่งผมไม่อยากจำนะปล่อยๆไป ก็นี่จะเป็นประมาณนี้ครับติดเข้าไป ผมเปลี่ยนแล้วนะ ใช่ไหม หรือไม่ใช่วะ ผมว่าไม่น่าใช่อ่ะ เดี๋ยวไปดูคู่มือกันนะครับน่าจะถูกแล้ว ก็ติดเข้าไปเลยนะ ส่วนตัวนี้ โอ้ไม่นะ ก้มลงไปโอเค ปึ๊บ ปึ๊บ ติดตัวนี้เปล่าวะ อ่ะโชว์โง่อีกไม่ใช่เว้ย เนี่ยถูกละ นี่ ผมก็จะประมาณนี้ติดเข้าไป จะเป็นเหมือนก้ามปู ใช่ไหมถ้าผมคิดไม่ผิดนะเหมือนก้ามปูมากเลย แล้วหลังหุ่นก็จะประมาณนี้ประมาณนี้ครับ โอ้ ดูเกะกะมากเลยแล้วคงระเกะแต่ก็สวยนะ ก็ อย่างนี้นะโอเค มันเรียกว่าอะไร Delta Form อ๋อ6ตัวนี้ด้วย เนี่ย เป็นเขาเรียกว่าอะไร V form โอเค ผมนี่เป็นตัว B โอเคเป็นV form ค่อนข้างจะหลวมนะครับ แต่ก็ถือว่าให้รายละเอียดมาเยอะนะ สำหรับราคา700 บาท790 บาทถือว่าให้รายละเอียดมาเยอะอยู่ สวยอยู่ครับโอเค แล้วก็ผมขี้เกียจ เปลี่ยนเป็นอีโมนะก็ให้ดูคู่มือไปเลย นี่ก็จะประมาณนี้ จะทำให้ไอตัวแพ็คนี่มันเหงียนขึ้นนะ เป็นเหมือนเครื่องบินติดหลังเขาเรียกว่า Flight form น่าจะ flight form แหละมันเขียนว่า flight form ตัวนี้ ซึ่งเดี๋ยวตอน โชว์ฉายโชว์ action ผมจะเอาให้ดูนะก็ให้ดูคร่าวๆก่อน ก็มันจะสามารถเอามาติดหลังได้มาทำเป็นดาบใหญ่ได้แล้วก็เป็นธนูได้ครับ เดี๋ยวช่วง action ช่วงจับเล่นผมจะโชว์ให้ดูนะ มาไปดูชิ้นต่อไปเลยดีกว่าให้ดูคร่าวๆแค่นี้แหละครับส่วนต่อมา action base นะ action base ก็จะมีนี่ ก็ base นะเอาไปค้ำพวกอาวุธ นี่ที่เขาอ่านที่ผมโชว์ไปเมื่อสักกี้นะ ก็จะมีหัวให้เปลี่ยนอยู่1 2 3 4มีทั้งหมด5หัวนะให้เปลี่ยนเอามาเล่นได้ ก็จะประมาณนี้ฮะก็แค่นี้แหละมันก็คือ action base อะโอเค ต่อมา แผงเหลือ จะเยอะมากครับมีทั้งหมด5แผงเลย ก็ส่วนแผงเหลือบางแผงมันก็จะตัดออกมาเลยนะ ก็แผงนี้เป็นแผง น่าจะเป็นแผงของสไตล์นะมีดาบด้วย หรือไม่ก็ของ เอเทนี่แหละแต่น่าจะเป็นของบูเฟมนะ มันจะเป็นสีอย่างนี้มาเลยเป็นมีดนะ มีผมตัดออกมาเล่นอีกแผงนึงนะมันจะมีแผงเบิ้ลนะ นี่เป็นมีดหนึ่งเล่ม แล้วก็ที่เก็บมีดนะ อยู่ในว่าที่เก็บมีด ผมน่าจะเอาออกไปแล้วล่ะ ใช่น่าจะออกไปแล้วอ๋อไอ้ตัวนี้ นี่ตัวนี้มันสามารถเอามาเก็บมีดได้ด้วย ใช่ไหม เก็บได้ใช่ไหม ไม่ได้ดีกว่าก็ช่างมันเถอะมัน ผมจำได้มันจะมีที่เก็บมีดไว้ด้วย มันจะมีที่เก็บมีดแถมให้ด้วยนี่เจอละ นี่ที่เก็บมีด อารมณ์ประมาณ นี้ ใช่ไหม นี่ แล้วก็ติดตรงน่องขานี่จะมีจอยให้ติดอยู่ ก็ประมาณนี้แหละแล้วก็ส่วนนี้จะมีแผงเบิ้ลเป็นส่วนฝ่าเท้านะ แล้วก็อะไรไม่รู้สักอย่างเนี่ย น่าจะเป็นของบูเฟมนะ นี่ส่วนนี้ ก็แผงต่อไป แผง PC ครับก็เหลือ 4-5 จุดเนี่ย ก็เพื่อมีโอกาสได้ใช้ ซึ่งไม่น่าจะมีผมไม่น่าจะต่อไอ้ตระกูลเอเทละ มี2แผงครับ ไปผ่านไป กับไอ้เนี่ยอะไรก็ไม่รู้ ดาบคู่อ่ะ <laughs> ผมก็ไม่ทราบนะครับ โอเค อ่ะเกือบลืม แผงเอฟเฟกต์ ไว้ใส่ในโหมดธนูนะครับ นี่เป็นแผงใสๆนะ แต่ก็ จะมีส่วนขุ่นๆอยู่ด้วย เห็นไหม น่าจะเห็นในกล้องผมเห็นอยู่มันจะเป็นขุ่นๆเล็กๆน้อยๆนะ เป็นฟองน้ำอยู่ข้างในนะครับ ไม่ค่อยสวยเลยส่วนสุดท้ายสติกเกอร์แล้วก็น็อตที่เหลือโอเคสติกเกอร์นะมันก็ในกล่องก็จะมีสติกเกอร์น้ำ ผมติดไปบางส่วนนะตามที่เห็นในต้นคลิปนั่นแหละ แล้วก็สติกเกอร์ขูดที่ไม่น่าขูดนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ฟอยล์ที่ สติกเกอร์ฟอยล์ของดาบันนะ มันจะไม่ตรงเท่าไหร่ แต่สติกเกอร์น้ำตัวนี้ผมว่ามันดีค่อนข้างจะดีแล้วนะ แต่ ความคมชัดก็อยู่กลางๆนะ แต่ความเหนียวก็กลางๆเหมือนกันแต่ลอกง่ายนะสุดยอด ใช้ได้เลยเอาไปติดงานแท้ก็ได้นะ ถือว่าสวยมากครับ ก็ในกล่องทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะแล้วก็อ๋อนี่คู่มือ คู่มือ เหมือน ตัวที่ผมเคยต่อมาแล้วนะ ก็ก๊อปงานแท้ล้วนๆนะแค่เปลี่ยนฟอนต์ตัวนี้เอามาติดเฉย1:100สเกลไม่เขียน Master Grade นะก็แค่นั้นแหละ ข้างในก็ ก๊อปงานญี่ปุ่น นะลุงบันไดแท้ๆนะ เหมือนกัน 100% เลยข้างในภาษาญี่ปุ่นด้วย ไม่แค่เป็นภาษาจีนเลยโอเค ก็ทั้งหมดในกล่องก็จะประมาณนี้นะครับมาดูการจัดเล่นจัดท่าเล่นของผมนะโอเค ไป เอาละครับก็ มาถึงสรุป คลิปนะฮะ ก็ตัวนี้เป็นตัวที่สวยนะครับ Master Grade ST Red Flame นะครับ เป็นกล่องที่โคตร ค่อนข้างจะโคตรคุ้มเลย ก็ ในกล่องก็จะมี accessory ของแถมมากมายมหาศาลนะ ก็ ยังมีชิ้นส่วนบางส่วนที่ผมยังไม่ เอาให้คุณดูครับก็มันค่อนข้างจะรกนะนี่ของแถมมัน เยอะมากก็ยังมีชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆนะในนี้ก็ ปล่อยมันไปแล้วกันนะ ก็ ส่วนฉากท่า action ก็ผมทำไม่ได้ไปหมดแล้วก็ไอตัวนี้มัน ค่อนข้างจะมีอิสระในการขยับชิ้นส่วนนะ ส่วนข้อเสียก็ตามสไตล์งานจีนนะครับก็พลาสติกมันจะบางๆหน่อย ขยับนิดนึงก็อนาคตน่าจะหลวมแล้วก็น่าจะยืนไม่ค่อยอยู่หรอก อันที่น่าจะยืนไม่ค่อยอยู่ก็คือการถือไอ้นี่ น่าจะถือไม่ได้นะในอนาคตผมลองดัดเล่นดูแล้ว มันค่อนข้าง จะหนักไปหน่อย ถือยากด้วย action ก็ โดยรวมก็สวยนะครับแต่ ผมยังไม่ได้สติ๊กตัวที่ผมยังไม่ติด decal ติดสติ๊กเกอร์นะก็ปรับมันไปก่อน ว่างๆก็จะติดนี่ ก็ โดยสรุปตัวนี้ก็เป็นตัวที่คุ้มนะในราคา rate ไม่ถึงพันนะ แบงค์แดง7ใบก็ได้ละ ครับก็ คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้ครับก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็ไว้ว่างๆผมจะมารีวิวอีกนะก็ ไม่รู้จะตอนไหนนะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับก็ใครที่รับชมจบก็ขอขอบคุณ อย่างสูงนะก็ใครดูจบก็ ฝาก ไม่ต้องกดซับก็ได้หรอกก็ดูๆไปเถอะผมไม่คิดมากอยู่แล้ว ขอบคุณครับบ๊ายบาย